หลังจากช่อง 3 เปิดตัวเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐธิชานามวงศ์ขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่ ก็ทำให้กลายเป็นกระแส Talk of the Town ทั่วประเทศไปเลยในตอนนี้ ทุกคนต่างจับตารอชมผลงานละครเรื่องแรกของเธอก็รักมันปักใจ Money My Love ที่ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตกองทัพพีค ซึ่งอยู่ภายใต้ฝีมือผู้จัดละครต้องจุลวุฒิแห่งค่ายชลลัมพีบราเธอร์ และผู้กำกับนายสัสวดี ละครเรื่องนี้มาในแนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ และล่าสุดทางกองละครพร้อมปล่อยภาพฟิตติ้งสวยๆ ตอกย้ำความแรงเรียกน้ำย่อยเบาๆให้ได้ชมก่อนใคร น่าติดตามแค่ไหนดูได้จากภาพฟิตติ้งเลยค่ะ ซึ่งเก๋ไก๋ได้รับบทเป็นผักบุ้ง สาวอารมณ์ดีขยันอดทนเอาตัวรอดเก่งหาเงินเก่งเสื้อผ้าหน้าผมจะออกแนวน่ารักมีความทะมัดทะแมงพร้อมลุย ส่วนกองทัพพีคมาในลุคผู้ชายเท่ๆ cool ๆเหมาะสมกับคาแรคเตอร์ของตัวละครไตรที่มีอุดมการณ์ฉลาด แต่ชอบดื้อกับพ่อไม่เชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงคุณภาพมากฝีมือที่มาร่วมแสดงด้วย อาทิแซมยุรนันท์ อุ๋มอภาสิริ บิ๊กสรุต แคร์ชัทริกา แก๊ปชนกสุดา ป๊อปถากูล แม็กปวิทย์ แก๊ปจักริน ซีนพัสธรากร และจ๊ะจ๋าแดนดาว บอกเลยว่านี่แค่ฟิตติ้งแต่ละคนยังใส่พลังแอคชั่นถ่ายรูปกันแบบจัดเต็ม เอาเป็นว่าภาพฟิตติ้งยังชวนดูขนาดนี้ลงจอเมื่อไหร่เป็นอีกเรื่องที่ต้องจับตาแน่นอน